มาแน่ มิสแกรนด์พะเยา ยืนยันซุปตาร์พิเศษเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว เพจเฟซบุ๊กมิสแกรนด์พะเยายืนยันอีกครั้ง เผยศิลปินที่ประกาศรายชื่อออกไปได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว หลังประกาศข่าวฮือฮาเชิญเสี่ยวจ้าน เรน ลีองอุก กัวฟู่เฉิง ร่วมงานรอบไฟนอล จากกรณีมิสแกรนด์พะเยาประกาศเปิดตัวแขกรับเชิญพิเศษรอบไฟนอลดึงเอาซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกมาร่วมงาน โดยที่ฮือฮาที่สุดคือ เสี่ยวจ้าน กัวฟู่เฉิง พระเอกจีนชื่อดังและเหล่าพระเอกแถวหน้าของเกาหลีอย่าง ลีองอุก เรน เซียวซือเหวินนางเอกทีวีบีและมิสฮ่องกงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มาร่วมงานด้วย โดยในการประกวดมิสแกรนด์พะเยารอบไฟนอล สองพันสองพันยี่สิบสี่ จัดในธีม ฮอลลีวูดเรดคาร์เปต ทาง พีดีมิสแกรนด์พะเยาได้แถลงรายชื่อแขกรับเชิญพิเศษ มีซุปเปอร์สตาร์เอเชียจำนวนมากเข้ามาร่วมงานในงานแถลงข่าว มิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสี่ และคนที่ทำให้เกิดกระแสฮือฮาอย่างมากคือ เสี่ยวจ้าน อีดงอุก เรน และกัวฟู่เฉิง ที่มาร่วมงานในไทยด้วย โดยเสี่ยวจ้าน เรน และกัวฟู่เฉิง ได้รับเชิญมากเป็นพิเศษ เชิญพิเศษ สเปเชียล ในขณะที่อีดงอุก ได้รับเชิญมาทำหน้าที่เป็นกรรมการ จั๊ดตัดสินมิสแกรนด์พะเยารอบไฟนอล สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทางเพจมิสแกรนด์ได้โพสต์ว่า เวลคัม เซี่ยวจ่าน และอิงฟ้า ชาล็อต พบกันที่ไฟนอลโชว์ วันที่ สิบเจ็ด ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เอ็ม จี ไอ ฮอลล์ เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว แฮชแท็ก รายละเอียดการขายบัตรรอติดตามที่หน้าเพจมิสแกรนด์พะเยาเร็วๆนี้ มาแน่เก็บเงินรอไว้เลยจ้า ว่าในทวิตเตอร์ได้มีกระแสจากแฟนคลับของเสี่ยวจ้าน ว่าสอบถามรายละเอียดและอยากได้รับการยืนยันว่าเสี่ยวจ้านจะมาร่วมงานของมิสแกรนด์พะเยาในไทยจริงหรือไม่ จึงได้มีการสอบถามไปยัง กุ้งอ้วน แอคเคาท์ในเวยป๋อที่สามารถยืนยันข่าวลือต่างๆของเสี่ยวจ้านได้ จากการติดต่อกับสตูดิโอของเสี่ยวจ้านโดยตรง ซึ่งทางแอคเคาท์กุ้งอ้วนได้โพสต์ได้โพสต์ในเวยป๋อว่า ข่าวนี้เป็นข่าวที่ไม่จริง และขออย่าหลงเชื่อ ซึ่งทางด้านเพจมิสแกรนด์พะเยาได้ชี้แจงอีกครั้ง ยืนยันว่ารายชื่อศิลปินที่ประกาศไปคือศิลปินที่ได้เซ็นสัญญากัน เตรียมเปิดขายบัตรให้รอติดตามได้ที่ ไอ บี เพจระเบิดแล้วเจ้า บัตรรอบพรีลิมบวกไฟนอลจะประกาศให้ทราบอีกครั้งนะเจ้า สำหรับศิลปินที่ประกาศไปคือรายชื่อศิลปินที่ได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว โปรดรอประกาศการขายบัตรเร็วๆนี้เจ้า